กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เกมนี้มีชื่อว่า Small Space ค่ะ เป็นเกมที่ให้เราได้ตกแต่งห้องได้ตามจินตนาการของเราเลยนะคะ และก็เกมนี้ทางผู้พัฒนาได้ส่งมาให้ทางช่อง rabpinks ได้ทดลองกันเล่นก่อน วันนี้ลิสาก็เลยนำมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ชมกันละกันว่าเกมนี้มีอะไรบ้าง แต่ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าตอนนี้เวอร์ชันที่ลิสาได้เล่นเป็น Early Access นะคะ อาจจะยังไม่เหมือนกับตอนที่เกมปล่อยมาเต็มๆก็ได้นะคะ เข้ามาจะเจอกับทีมก็มีให้เราเลือกหลายทีมเลย ไม่ว่าจะเป็นนิวยอร์กโตเกียวต่างๆ มีช็อปร้านค้าด้วย แต่ที่คุณผู้ชมเห็นมันก็จะมีดาวนะคะ ซึ่งเราจะต้องทำภารกิจในด่านแรกๆ และก็ค่อยปลดดาวเรื่อยๆ เมื่อเราได้ดาวแล้วเราก็นำดาวมาซื้อของในร้านช็อปแบบนี้อีกเยอะแยะมากมาย แม็กซีนค่ะเพิ่งย้ายไปนิวยอร์กเพื่อเรียน graphic design ที่ NYU นะคะหรือว่า New York University เธอชอบวาดรูปแล้วก็อ่านหนังสือมาก และด้วยโชคเล็กๆ น้อยๆ เธอจึงได้หอพักในแฟลตที่แชร์กันนะคะในย่าน Lower East Side ที่คึกคักเลย แม็กซีนมักจะมองเมืองที่คึกคักแห่งนี้ในแง่ดีเสมอมาค่ะ และตอนนี้เธออาศัยอยู่ที่นั่น เธอจึงได้สัมผัสกับบรรยากาศที่หลากหลายของผู้คน ถนนหนทาง ร้านกาแฟ บาร์ และก็ร้านอาหาร การใช้ชีวิตแบบประหยัดในนิวยอร์กเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยาก แต่เธอก็สามารถหาความสนุกให้กับมันได้ ห้องของเธอนะคะในพื้นที่สำหรับเธอเนี่ยจะต้องเป็นพื้นที่สำหรับสงบสติอารมณ์และก็ผ่อนคลาย แม็กซีนชอบสัมผัสของวัสดุธรรมชาติ ของที่ซื้อจากร้านมือสองนะคะและเธอพยายามที่จะเพิ่มความเป็นตัวตนของเธอให้กับทุกๆตารางนิ้วในห้องของเธอเพื่อผ่อนคลายนั่นเอง เธอชอบขดตัวบนหมอนและก็ผ้าห่มเพื่ออ่านหนังสือเล่มโปรดเล่มใหม่ของเธอด้วย อันนี้คือโจทย์ที่เขาให้เรามานะคะ เราไปลองแต่งกันดู เริ่มกันด้วยมุมหน้าต่างตรงนี้ลิสาเล็งไว้แล้วนะ จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากที่นอนของเรา เนื่องจากว่าแม็กซี่เนี่ยชอบที่จะอ่านหนังสือบนเตียงนอนนี่ เราก็เลยจะให้แสงแดดเนี่ยส่องทะลุหน้าต่างแล้วก็ปูดเข้าหนังสือของเรานะคะ เราจะได้ไม่เสียสายตาด้วย เลิศปะล่ะ <laughs> นะจ๊ะ เราจะเลือกเป็นที่นอนสีฟ้าแล้วกันนะคะ เพราะว่าพื้นไม้เป็นสีส้มๆเนาะ มันจะได้แบบไม่เข้ากัน <laughs> วางโต๊ะข้างๆเตียงหน่อยเอาไว้วางโคมไฟอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ ต่อด้วยเราต้องมีโต๊ะสำหรับเปลี่ยนเสื้อผ้าใช่ไหมตู้เสื้อผ้า เอาตู้เสื้อผ้าเราจะเลือกเป็นไซส์นี้ดีกว่าไม่อยู่มุมนี้เลยกำลังดีนะ ข้างๆแล้วดีนะไซส์ดีมากไม่บดบังหน้าต่างด้วย ถือว่าดี ตกแต่งด้วยพรมผืนเล็กๆเล็กๆ <laughs> ใหญ่มากค่ะเอาพรมผืนใหญ่ก็ได้ เมื่อมันมีผืนใหญ่ เก๋นะ เราลงมานอนข้างล่างบนพรมเราก็ได้เนาะคุณผู้ชมนะ แล้วเราก็จะแต่งด้วยหมอน ชีชอบนอนกอดหมอนอ่านหนังสืออะไรเงี้ยนะ ยังไม่ถูกใจอุ้ยอันนี้ใหญ่มากอ่ะ เฮ้ย เราเอาหมอนอันนี้มาไว้ข้างล่าง feel แบบตกลงมาอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่นะ เดี๋ยวเราลบอันนี้ทิ้งก่อนไหมแล้วเปลี่ยน เราเอาหมอนมาวางก่อน เพราะว่าเจ้าตู้เอ้ยไม่ เอ้ยอันนี้ก็น่ารัก อันนี้น่ารัก นี่อันนี้ถูกใจมาก เราจะเอาหมอนใหญ่อันนี้มาวางเอียงๆพิงๆไว้ก่อน ต้นไม้ที่มีก็ค่อนข้างจะเป็นต้นเล็กนะคะ แล้วก็จริงๆมีเยอะกว่านี้ แต่ว่าเราจะต้องเอาดาวที่เราผ่านด่านแต่ละด่านอะไปซื้อใน shop ตอนต้นเกมจำได้ไหมคุณผู้ชม นั่นแหละ ตอนนี้เราก็แต่งตามนี้ไปก่อนนะคะ เพราะว่าเรายังไม่เคยเล่น เราเลยไม่มีดาว ขอโคมไฟไว้อยู่มุมนี้หน่อยนะคะ เผื่อกลางคืนจะได้มีความแบบ อุ๊ยอันนี้สวยนะ แต่ขอเช็คอันอื่นก่อนได้ไหมสรุปเอาอันนี้แหละนะคะ อันนี้สวยงาม ปากไว้นี่ มันดูแบบ มันดูดีอ่ะ มันดูดีเลยนะ หมอนขยับไปบังแบบ แท่นไฟหน่อยมาจะได้มีความสมจริง feel เหมือนมันร่วงมาจากข้างบนอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมหมอนร่วง แล้วก็ข้างล่างก็ไม่ได้เปื้อนมากนะคะ เพราะว่าเป็นพรมเราทำความสะอาดทุกวัน <laughs> บนตู้เราก็แต่งต้นไม้นิดนึงนะคะ ด้วยความที่เราชอบต้นไม้หนักมากเลย เราชอบอันนี้มีความแบบเป็นโต๊ะเลื่อนได้ อุ้ยดือเอาอันนี้มาวางนะคะ อาจจะต้องมีการขยับขยายหมอนกันเกิดขึ้นแล้ว เอาหมอนหนูหนีมานี่ก่อนลูก เป็นพวกหนังสือหนังใจเอามาวางไว้อ่านหนังสือก่อนนอนไง แล้วก็ต้องมีสแต็กหนังสือไว้นะคะ ตกแต่งด้วย นี่เล็กน้อย เอ้ยน่ารัก หุย cozy ขึ้นมาเฉยเลยคุณผู้ชม เราอยากได้รูปภาพแปะผนังอะเราพอมีไหมนะ อันนี้ได้อยู่เนาะ เลิศ อู้มุมนี้สวยเก๋ มุมนี้เราจะทำให้เป็นมุมทำงานค่ะ เราควรเอาโต๊ะทำงานมาตั้ง เรา ชิดเสาไว้ดีกว่าเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเอาโต๊ะคอมไปไว้ตรงหน้าต่างเนี่ย มันจะบดบังแสงเวลาเราวางของข้างบนโต๊ะอะไรเงี้ยเนี่ย เอาเป็นเก้าอี้นุ่มๆสักตัวหนึ่งได้ไหม เก้าอี้เนี่ยเรายังไม่มีฟังก์ชันที่จะเปลี่ยนสี แต่ว่ามันเปลี่ยนสีได้นะ เราคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็น Early Access หรือเปล่าในช่วงที่ลิสาได้เล่นนะคะ ตอนปล่อยจริงมาน่าจะได้เปลี่ยนได้นะคะ ต่อมาเราจะวางเป็นคอมพิวเตอร์ อุ๊ย นี่แอบเห็นมีโน้ตบุ๊กด้วย เอ้ยดี เอาโน้ตบุ๊กมาวางเพราะว่าชีแบบเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัย โน้ตบุ๊กพอเนาะ โคมไฟเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อเพิ่มแสงสว่าง แสงในเกมสวยมากเลยนะ โดยเฉพาะแสงไฟเราชอบแบบมันมีความละมุนตุล วางของนี่ชอบอ่านหนังสือใช่ไหมจัดหนังสือให้ไป <laughs> ไม่ค่อยยัดเยียดเลยนะคะเอาหนังสือมานี่ด้วย feel แบบทำงานนี่ ตั้งให้เรียบร้อย ต้นไม้นิดหน่อยเนาะเอามาวางตามมุม มุมมันต้องมีที่ <laughs> ไม่รู้จะวางมุมไหนเอามุมนี้ก็ได้ เราอยากวางแถวแถวเนี้ยบางโคมไฟเล็กหน่อยอะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่าเดี๋ยว ต้นเรายังเล็กอยู่เนาะเดี๋ยวจบด่านนี้ลิสาจะต้องไปซื้อต้นไม้ใหม่ใน shop ดีกว่า ซึ่ง shop ไม่ได้ใช้เงินจริงๆนะคะ อันนี้ขอย้ำอีกทีนะ เผื่อใครเพิ่งจะมาดูตอนนี้ก็มันจำเป็นจะต้องผ่านด่านอันแรกๆไปก่อน เก็บดาวและเอาดาวไปซื้อต้นไม้ ลิสาแอบเห็นอยู่ว่ามันมีต้นไม้ขาย เดี๋ยวเราต้องจัดแล้วอย่างแรกเลย โต๊ะนี้นะคะ เราก็จะวางเป็นโต๊ะเลื่อนได้ สาเหตุที่เลือกวางเป็นโต๊ะเลื่อนได้ เนื่องจากว่าเราอยู่ไง เรามาเช่าอยู่ก็เลยเน้นให้มันมีความแบบ ไม่ได้ถาวรมากนัก เวลาเราย้ายออกจะได้หยิบง่ายๆ มันจะต้องมีความแบบเด็กแฟลตอะ you know ตอนนี้เรากำลังหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะที่จะมาวางไว้บนกำแพงเราอยากให้มันมีแบบชั้นวางบนกำแพงนิดหน่อยแต่ว่าไม่มีและแอบรู้ว่าหนังสือมันสามารถสฟืบเข้าไปในกำแพงได้เราก็เลยจะใช้น้องหนังสือเนี่ยแหละนะคะมารวมๆกันไว้แบบนี้เลยคุณผู้ชมเราจะแกล้งทำเป็นเหมือนว่าเป็นแบบเชลฟ์วางของติดผนังอะไรอย่างเงี้ย adapt ไว้ก่อนเนาะนี่เรา adapt ทุกเกมเลยอะจริงๆเอาต้นไม้ต้นมูกมาวางนะคะแล้วก็ตามด้วยหนังสือสักหนึ่งชุดเอ้ยเลิศ เลิศมาคุณผู้ชมนี่มุมทำงานของเราก็เป็นอันเรียบร้อย มุมนี้นะคะก็จะเน้นให้เป็นมุม living space ละกันนะคะก็จะเป็นแบบว่าที่พักผ่อนเอาไว้ดูทีวีอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยากได้โซฟาเล็กๆไว้สักตัวหนึ่งเอาไว้นั่งดู แต่เนื่องจากว่ามันไม่มีเล็กเลยอะคุณผู้ชมมันมีแต่ตัวใหญ่ๆอะดูขนาดห้องเราทั้งหมดเราคิดว่าเฮ้ยไม่จำเป็นจะต้องมีโซฟาก็ได้นะเรานั่งดูที่เตียงเราก็พอมองเห็นทีวีอยู่เนาะคิดว่าอย่างนั้นไหม เราก็จัดทีวีจอใหญ่ๆให้เขาละกันนะคะจะได้แบบว่า นี่มองเห็นสำหรับใครสายตาสั้นเนาะอย่างลิซ่าสายตาสั้นนะชอบแบบจอใหญ่ๆเราไปเจออันนี้มาค่ะเป็นชั้นวางเพลงแผ่นเพลงเป็นแผ่นเพลงแล้วก็เอามาใส่ไว้มุมนี้จะเป็นมุมแบบสบายๆนะคะจะไม่ได้จัดสรรอะไรมากเน้นแบบว่าเหมือนคนที่เข้ามาอยู่จริงๆแล้วก็ซื้ออะไรมาก็เอามาวางไว้นะคะถ้าจำไม่ผิดโจทย์ของเรานะคะน้องแม็กซี่เนี่ยเขาบอกว่าเขาชอบสินค้ามือสองด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะมี บางชิ้นบางอย่างที่มันคนละอารมณ์กันอะคนละอารมณ์ของไอเทมแต่ว่ามันมาอยู่ด้วยกันได้นะคะเราจะเน้นเป็นสีที่มันเป็นสีไม้ให้มันดูแบบมันไปไหนก็ได้อะนะคะข้างบนเราอยากใส่ไฟให้มันส่องลงมาแบบเข้าทีวีมันจะได้ดูแบบเอ้ยดูดีขึ้นนะไฟเราเลือกเป็นไฟส่องลงดีกว่าอันนี้นะป้าบ นี่แล้วก็เอาเป็น2ดวงนะคะส่องทีวีถ้าเราคลิกตรงนี้มันเป็นการเปิดปิดเปิดปิดไฟได้ด้วยเอ้ยเลิศเก็บ detail ด้วยขาตั้งนะคะวาดรูปตรงนี้นี่ชีชอบวาดรูปไงแล้วก็เอาเตรียมไว้ให้ชีก่อนละกันแต่ว่ายังไม่มีที่วาดรูปอะไรมากแล้วก็เอาเป็นภาพที่เธอวาดมาแปะผนังไว้นะคะ ตรงนี้เราอยากให้เขาเปิดประตูมาแล้วก็เก็บรองเท้าเก็บกระเป๋าเก็บอะไรก็แล้วแต่นะจะเป็นของเล็กๆและก็เอามาไว้หน้าประตูเนี่ยเวลาเปิดมาจะได้วางเลยเนาะตกแต่งด้วยต้นไม้เล็กน้อยนะคะ ไม่เล็กน้อยแล้วนะเริ่มจะเยอะ เสร็จสิ้นแล้วนะคะกับห้องของแม็กซีนี่เป็นห้องที่เธอบอกว่าเธอชอบสินค้ามือสองนะคะเราก็เลยจะจัดสรรให้เธอมีความแบบไปซื้อของที่ราคาน่าจะไม่แพงจากร้านมือสองมารวมๆกันนะก็จะไม่ได้มีความเป็น built-in แต่อย่างใดนะก็จะเป็น item หรือเป็นเฟอร์นิเจอร์เอามาวางไว้เฉยๆเลยนะคะและก็อันนี้เป็นมุมแบบว่ามุมกลางวันโอ้โหสวยมากเกมสวยมากอะคุณผู้ชมเกม Small Space นะคะใครที่ชอบนะลิสามีพิกัดดาวน์โหลดไว้อยู่ใต้ description เลยนะคะและก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบแล้วก็อยากจะดู เกมนี้อีกแล้วก็บอกลิสาเลยนะกดไลค์กดคอมเมนต์บอกกันได้เดี๋ยวลิสาจะมาทำคลิปตอบเอากดเมาส์ มาทำคลิปต่ออีกนะคะ หวังว่าจะได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ที่อยู่ดูกันจนถึงตอนนี้ ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย